ปีที่สองแล้วครับก็ดีใจครับที่ได้มา represent เอ่อกันแดดที่ดีเป็นกันแดดอันดับหนึ่งของเอเชียให้กับทุกคนครับ
มันมันพิเศษยังไงบ้างฮะ
อะไรนะครับไม่รู้พิเศษยังไงเหรอครับ
มันพิเศษยังไงบ้าง
ก็เอ่อมันก็จะมีหลาย Product ให้ทุกคนได้เลือกครับ อย่างที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวอ้าวภาพหายไปละ ครับผม Anessa Gold Milk นะครับ เป็นตัวที่รับจบอะแบบว่าไม่ว่า Activity คุณจะเป็นยังไงก็ รับจบได้หมด คุมมัน สิบสอง ชั่วโมง ซึมไว ผู้ชายก็ไม่เหนอะหนะผู้หญิงก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ครับ
แดดเมืองไทยร้อนๆอย่างนี้แรงแรงยังสู้ไหวไหม
อะไรนะครับ
แดดแดดแดดแรงแรงสู้ไหวไหม
สู้ไหวไหม สบายมากครับ
เหมาะสำหรับแดดเมืองไทยเนอะ
ยาว ครับผมเหมาะมาก
เอสเอส เอฟ เท่าไหร่ครับตอนตัวนี้
ครับ เอส พี เอฟ
เออ
ครับ พี เอ บวก สี่ บวกครับผม
โอ
ข้อมูล้เป๊ะมากเลยนะ
ยาวไปเลยครับผม
เออ ปีที่สามปี
เออ
วันนี้ เอฟ ซี มาเอ่อ แม่แม่มาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ วันนี้ก็มาออกคนเดียว
เหงาเลยเหงาเลยลูก
ครับ ก็ไม่ครับ เพราะว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
อ่า
แต่ว่านั้นนี่อยู่ในใจอยู่แล้วป่ะคะ
เขาไปงานอื่นแหละ
แต่ใจก็อยากให้เขามาด้วย
มามาก็ดีจะได้มาช่วยพูดคุยเพราะเราก็พูดไม่เก่งกันทั้งคู่ครับ
เอาปกติเวลาออกงานคนเดียวรู้สึกยังไงสกายปกติเออมีงานนี้อยู่คู่ด้วยกันยืนคู่กันเลยอย่างเงี้ย
ก็ช่วยเสริมกันพูดครับ ก็กลายเป็น introvert สองคนที่พยายามจะช่วยกันพูด
อ่า
แต่ว่าการ skill การพูดพูดตอนนี้ตอนนี้คล่องแล้วนะคะ
งานนี้เหรอครับ
ได้
เราด้วย
เราคู่เราคู่เรารับส่งกันได้ยัง
ทั้งคู่
การ
เริ่มเริ่มคล่องแล้วครับ พยายามจะคล่องอยู่ครับ ต่อให้สังขารจะไม่อำนวยก็ตาม
อ่ะฝากฝากฝากงานเราหน่อย
เอาพี่ตีกลับไปแล้วเหรอ
งานงานสร้าง
ยุติไปแล้วเขามาหาขนาดนั้น
มาตัวแค่นี้จริง
ไม่ไม่มาเป็นอ่ะจะฝากงานเรานี้เลย
ครับผมก็ฝากงานเอ่อจริงๆงานคือชิเซโดนะครับคุณซ่าครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมาในนามของอเนซ่าครับผมก็
อ่า เออ
ทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ยิ่งถ้าซื้อวันนี้มันจะยังสามารถใช้ไอตัว e-receipt ได้มันลดหย่อนภาษีได้ด้วย
จ้ะสี
ใช่ครับผม
จ้ะ
สกายชีวิตช่วงนี้ยังปังไม่หยุดเลยเนาะ
เขาบอกว่าตอนนี้หนูวาสนาดีมากเลยลูกปังไม่หยุดไม่อยู่
ขาขึ้นขาขึ้นปีทอง
ยังไงอ่ะถ้ามันถูกจริงมันต้องถูกหวยแล้วไหมอ่ะ
อ๋อเธอยังติดใจเรื่องนี้อยู่เหรอ
ไม่ได้เจ็บใจแต่ถ้าเป็นเราได้ก็ดี
เอ
เออ
อปกติเคยถูกมาไม่หวยอ่ะถามจริง
ไม่ค่อยได้ซื้อเลยอ่ะคือคือผม
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เออ
เคยจริงๆเคยซื้อแค่ครั้งสองครั้งตอนช่วงที่ ถ่ายเอ่อหนังนะครับ หนังอะปฏิบัติการกู้หวย
อ๋
เออ
ตอนนั้นเล่นเกี่ยวกับลอตเตอรี่พอดีก็เลย
อ
เออ
แบบว่าลองซื้อ ครั้งสองครั้งแผงลอยคุณป้าข้างหน้า
เออแล้วถูกไหม
แล้วก็ ถูกกิน
เออ
ไม่เคยได้กับเขาเลย
แล้วด้วยความปังขนาดเนี้ยครับมันแบบมีไปมูหรือแบบอะไรมาไหมเสริมดวงหรืออะไรมาไหมแบบขนาดนี้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
หลังจากหลังจากนี้เหรอครับหรือ
มูไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่
ว่าที่
มูมา
ก่อนหน้า
ผ่านมา
ก่อนไหมเออแบบได้มูอะไรแบบจริงจังมาก่อนไหม
ก็จริงๆเชื่อวิทยาศาสตร์ครับยังยืนยันคำเดิมอยู่ แต่ว่าก็ไป ไปมูมาบ้าง ก็ไปกับงานนี้นั่นแหละครับ
เออ
ไปที่เชียงใหม่
ได้แดงใช่ไหม
ไม่ผูกได้แดงเหรอ
อะไรอ่ะ เออ
เออ
อันนั้นมันความความรักไม่ใช่เหรอ
เน้นขออะไรเออไปเน้น
อะไรนะครับ
ไปไปเน้นขอ
ขออะไรมา
ขอมิตรจิตมิตรใจไม่ได้ขอเงิน
อะไรเออ
ก็ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องงานอย่างเงี้ยครับขอให้แบบว่า งานสำเร็จผลงานที่ทำด้วยกันมันแบบว่าทุกคนชอบ ครับ
ก็ต้องไปก็ต้องไป
เรารู้
มันก็มันก็ได้นะต้องไป
แก้ ต้องไปแก้
แก้บนไหม
รอติดตาม อีพี
นี
อีพี
่
ถัดไปครับ
แต่เรารู้สึกยังไงกับภาพที่คุณมองว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นของเราที่แบบเออปังมากดี
คู่จิ้นขาขึ้น
ดีขึ้นตลอดเวลาเลย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งผ่านเบญจเพสมาเนาะยี่สิบห้า นี่ก็เพิ่งเข้ายี่สิบหก ก็เหมือนเราผ่านแบบว่าอุปสรรคหลายๆอย่างไปแล้วครับก็ พยายามจะเต็มที่กับทุกผลงานเราก็แบบ ไม่ได้แบบลอยตัวเราก็แบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ พยายามจะคงความเป็นตัวเองของความเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมไว้ครับ
ตั้งรับทันไหมลูกกับกระแสที่เข้ามาแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย
คือ เหมือนที่ผ่านๆมาเราก็มีแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของ ชีวิตในวงการบันเทิงเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็น adventure บทใหม่ที่ที่ที่เราก็ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ผมว่าก็เป็น step ที่มันแบบว่าท้าทายกับชีวิตเราเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ ไม่เคยทำมาก่อนครับก็ต้องพยายาม เรียนรู้สิ่งต่างๆจาก คนที่เขาเคยผ่านมาแล้วด้วย
เหมือนเหมือนที่กายเคยบอกแบบว่าพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแบบว่าให้กลับมาทำงานได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีความหลักใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยครับ ก็ดีครับ ก็รู้สึก เป็นประสบการณ์ใหม่ที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็น่าจะสามารถทำให้เรา adapt ใช้กับชีวิตการทำงานเราได้มากขึ้นด้วย
กับการอย่างมีการมี partner ในการทำงานด้วยกันมันทำให้รู้สึก safe มีมี safe zone มากเพิ่มขึ้นมากไหมสกาย
ก็ safe นะครับ เพราะผมมาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะ การที่แบบว่ามีเพื่อนมาคอยแบบ cheer up มาคอยแบบ ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า สองหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียวเนาะมันก็พยายามช่วยคิดทำให้งานออกมาในแบบว่า best version ที่สุด เพราะว่าแนวทางในการใช้ชีวิตแนวทางในการทำงานของพวกเราสองคนก็มีความคล้ายกันค่อนข้างมากครับ
เหมือนที่บอกว่าเราลิขิตมาเองที่หลายคนแซวกันลิขิตมาเองคนนี้มันทำให้เราไปไปด้วยกันได้
ก็ไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแบบเราไม่ได้แบบลิขิตเองขนาดนั้นผมว่ามันก็ ต้องมีคำว่าโชคชะตามาด้วยแล้วกัน อ่าเพราะว่าการที่แบบว่า เราจะได้แบบมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอย่างเงี้ยมันแบบว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบว่าจะโคจรมาเจอกันครับก็ต้องขอบคุณปัจจัยหลายๆอย่างทั้งผู้ใหญ่ทั้งพี่ถา พี่ๆผู้กำกับทีมงานทุกคนครับที่ทำให้ พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนได้ครับ
หลายคนลุ้นเรื่องผลงานต่อไปแล้วนะว่างานคู่จะเป็นยังไงจะเป็นซีรีส์วายเลยไหมหรือว่าจะเป็นแนวมิตรภาพเพื่อนๆเหมือนเดิม
มิตรภาพแน่นอนครับ
แต่จะเป็นวายไหม
มิตรภาพครับ
มิตรภาพ
มิตรภาพครับ
มิตรภาพแบบไหนก่อน
วายมิตรภาพ
<laughs> มิตรภาพจริงๆมิตรภาพจริงๆแบบ bro
ฮัลโหล
friend to friend
อ่าเป็นเลยยังยังคงสถานะเดิม
เออ
ครับ เพื่อนกันตลอดไป
ด้วยกันตลอดไป
อ่า
ครับผม
พี่ขอถามอีกนิดนึงเหมือนพอช่วงหลังๆมาเหมือนสกายแบบเหมือนละลายพฤติกรรมตัวเองทำคอนเทนต์มากขึ้นเล่นแบบโซเชียลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ได้ไปแบบไป
ครับ
relax กับเราด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เราขอที่หน่อยได้
เออ
ได้เลยครับพี่แจ็คกี้พรุ่งนี้ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
ไม่แต่ว่าเรานั่นแหละมาเล่นโซเชียลเยอะเพราะว่าอะไรคะอยากแบบสร้างสีสันหรือว่าอยากแบบจอยบ้าง
ก็เหมือนพอมันมีเอ่อ TikTok เข้ามาใช่ไหมมันก็ได้เห็นคนนู้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากลองทำบ้างมันก็ดูแบบสนุกดี คือที่ผ่านมาก็ก็ก็ทำได้แหละแต่แค่ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเงี้ย แต่แต่ตอนนี้อยากทำแล้ว
แต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนนี้ไงอ่ะ moment นี้มันมาตอนไหน feel นี้มันมาตอนไหนที่รู้สึกเอ้ยเราอยากจะทำแล้ว
คือแบบมันเป็นความรู้สึกโดยแบบว่ามันพูดไม่ได้แบบมันอยากทำมันก็อยากทำอะครับแบบแต่ถ้าต่อให้ใครมาบังคับให้ทำอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ทำ
แล้วมันแบบ
มันก็เป็นความรู้สึกของเราเองก็ อยากจะแบบว่าเอ่อ หาอะไรมาให้แฟนแฟนคลับได้เห็นหน้าเราด้วยอย่างเงี้ยเพราะเขาก็แบบ เห็นเขาบ่นคิดถึงอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะ สร้างคอนเทนต์ทำอะไรมาให้ทุกคน
หลายๆคลิปบางอันมันก็จะช็อต feel บ้างอะไรบ้างอย่างงี้มันแบบ
ไม่ช็อตไม่ช็อตมันก็เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ใช่แต่เราก็เนี่ยพยายามทำอะไรทุกอย่างโดยที่แบบ based on ความเป็นตัวของเราเองแบบก็ไม่อยากให้แบบ เอ่อกระแสอะไรมาเปลี่ยนเราได้เราก็อยากเป็นตัวของเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ยากไหมยากไหมกับการทำคลิปแต่ละคลิปตอนสมัยมาเนี่ยรู้สึกว่า
ๆยากมากเลยอะชีวิตเปลี่ยนอะแบบสมัยก่อนถ่ายแค่ภาพนิ่ง
เออ
เออ
ตอนนี้ต้องถ่ายวิดีโออะแล้ววิดีโอมันแบบยากกว่าภาพนิ่งอะเนาะ
เออ
เออ
lip sync บางที
มันต้อง
lip sync อะไรอย่างเงี้ย
เออมี edit มี lip sync มีเต้นอะไรเงี้ย ชีชีวิตยากเหมือนกันนะยุค สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์สี่จุดศูนย์
อะไรไม่ถนัดที่สุดสิ่งที่ไม่ถนัดที่สุดเลยในการทำคอนเทนต์รู้สึกว่าแบบไม่ถนัดเลยเต้นเหรอหรือยังไง
คอนเทนต์ เต้นเนี่ยก็ถ้าถ้าฝึกบ่อยๆก็ยังพอได้แต่ส่วนใหญ่คือแบบจะ take เดียวอ่ะ
ไม่
แบบเปิดโทรศัพท์ข้างๆแล้วก็เต้นตาม
อ๋อ
มันก็เลยจะ delay นิดนึง
พูดถึงเรื่องเต้นมันจะมีมันจะมีไวรัลหนึ่งเรื่องเต้นที่เต้นกับพี่นินิว
อ๋อพี่นินิวใช่ครับ
บนเวทีชุดเหลืองหลายคนแบบว่าเป็นไวรัลมาก
ครับ
จังหวะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เราสัมผัสอ่าร่างกายเรามันสมานกันหรือยัง
สมานเป็นแผลอย่างเงี้ยสมานกันแล้ว ครับก็โอเคแหละก็ fan meet เนาะมันเป็นสเกลเกือบเกือบคอนเสิร์ตแล้วเราก็ต้อง ให้เกียรติ choreograph นิดนึงเขาก็ออกแบบท่าเต้นมา
เออ
แล้วก็มีเวลาซุ่มซ้อมก็ เอาให้มันตรงจังหวะบ้าง
เออ
ครับ
ใช้เวลากับมันนานหรือสกายกว่าจะเอ้ยกล้ามเนื้อจำได้เลย
จริงๆเอ่อถ้าแบบ repeat ทำมันซ้ำๆผมว่ามันก็ จำไปเป็นแบบเหมือน muscle memory อะครับ
อ่าฮะ
ก็ใช้เวลาประมาณนึงเพราะว่าเราก็ใหม่เนาะกับการเต้นกับการ perform ครับ
อันนี้ยากขึ้นไหม
ยากขึ้นไหม
ตอนนี้ตอนนี้อะไรยากขึ้นในสิ่งสิ่งในเรื่องในเรื่องของการเล่นโซเชียลเนี่ยสำหรับสกาย
ยากไหมเหรอครับอืมก็ยากสำหรับผมไหม ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ แค่เราเหมือนต้องหาจุดที่มันแบบว่า get along ไปด้วยกันได้ครับ connect กับแพลตฟอร์มนั้นๆได้อะมันพอมันจับจุดได้แล้วมันจะไปต่อเองได้ผมว่า
ส่วนใหญ่ปรึกษาใครมีที่ปรึกษาไหมในการทำ
ไม่ปรึกษาใครเลยเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือเป็นชาวแบบ anti social หมดเลย
เออแต่เด็กแต่เด็กตึกจิมเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยคือเก่งเรื่องโซเชียลกันมากเลยนะ
โอ้โหเพื่อนผมในตึก
ในตึกอ่ะ
ตึกในตึกก็มีอยู่ไม่กี่คนเองอะ
เออ อ่าเป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้กับกับการทำงานที่อยู่กับน้องๆรุ่นน้องๆในตึกหรือว่าเพื่อน
ครับ ก็ happy ดีนะครับ เป็นอ่าตึกที่มีกิจกรรมไม่หยุดแม้แต่วันเดียว
ๆเออ
ใช่ก็จะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกสนุกดีครับ ก็เป็นเอ่อประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็คงมี feat อะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับสกายลูก
ขอบคุณครับพี่หนุ่ม